ฐิสา วริฏฐิสา โต้ข่าวหมดสัญญาช่อง เผยสาเหตุหายหน้าหายตา พร้อมอัปเดตหัวใจ อีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่โลดแล่นในวงการมานานสำหรับนางเอกสาว ฐิสา วริฏฐิสา ลิ้มธรรมดิศรที่ตอนนี้งานรุมแน่นเอียด มีละครให้เล่นไม่ขาดมือจริงๆทว่ามีข่าวหมดสัญญาช่อง ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ จนทำให้เจ้าต้องออกมาขอเคลียร์ข่าวหมดสัญญาช่อง พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจ โสดสนิท โสดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเพื่อนเยอะขึ้น ไม่พร้อมเปิดใจรับใคร ขอลุยงานก่อน ล่าสุดได้เจอ สาวฐิสา ได้อัปเดตผลงาน และเรื่องสัญญากับทางช่อง7หลังมีกระแสข่าวเล่าข่าวลือเตรียมโบยบินเป็นนางเอกอิสระ ซึ่งสาวฐิสาก็ได้เปิดใจว่าไม่ได้หายไปไหน สาเหตุที่หายไปเพราะตั้งใจอยากพัก ช่วงนี้ถ่ายละครหนัก2เรื่อง อยากเปลี่ยนลุคตัดผมหน้าม้า เพราะกำลังมีละครเรื่องใหม่พอดี ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้ก็ยังคง โสด เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเพื่อนเยอะขึ้น ช่วงนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามา